Under Armour เปิดตัวรองเท้ารุ่นใหม่ UA HOVR Machina ที่มาพร้อมกับฟีเจอร์แนะนำการวิ่งแบบเรียลไทม์ เพื่อให้คุณเป็นนักวิ่งที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งแข่งเพื่อตำแหน่งที่ดีขึ้น เพื่อคัดตัวสำหรับการวิ่งมาราธอน หรือเพื่อทำเวลาในการวิ่ง รองเท้าในตระกูล Run Suite ทุกรุ่นของ Under Armour ในปี 2020 ซึ่งรวมถึงรุ่น HOVR Machina มาพร้อมกับการเชื่อมต่อด้วยระบบดิจิทัล ซึ่งไม่เพียงแต่ทำให้นักวิ่งสามารถติดตามและวิเคราะห์การวิ่งของตนได้ แต่ยังสามารถเข้าถึงข้อมูลการวิ่งในเชิงลึกอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่ล่าสุด Under Armour ได้ยกระดับการเชื่อมต่อนี้ขึ้นอีกขั้น โดยเปิดตัวฟีเจอร์แนะนำการวิ่งแบบเรียลไทม์ ที่จะช่วยให้นักวิ่งสามารถรักษาฟอร์มการวิ่งได้อย่างสม่ำเสมอตลอดทั้งการวิ่ง โดยมอบคำแนะนำเฉพาะตัวแบบเรียลไทม์ ช่วยให้นักวิ่งสามารถลดความเสี่ยงจากการบาดเจ็บ และเพิ่มประสิทธิภาพในการวิ่งได้ดีขึ้น นักวิ่งสามารถศึกษาลักษณะการลงเท้าสู่พื้นจากการวิเคราะห์หลังการวิ่ง เพื่อให้ได้ข้อมูลเชิงลึกสำหรับการวิเคราะห์ฟอร์มการวิ่ง ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับการวิ่งระยะไกลที่นักวิ่งจะไม่สามารถรักษารูปแบบการวิ่งได้เนื่องจากความเหนื่อยล้า ทุกๆ ฟีเจอร์สามารถใช้งานได้อย่างราบรื่นผ่านการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน MapMyRun ซึ่งเป็นหนึ่งในแอปพลิเคชันสำหรับสุขภาพและการออกกำลังกายที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยยอดผู้ใช้งาน 270 ล้านคน และผู้พัฒนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเล่นกีฬาและการออกกำลังกาย การแนะนำการวิ่งแบบเรียลไทม์โดยเชื่อมต่อระบบของรองเท้า Under Armour ทำให้คุณเสมือนมีโค้ชส่วนตัว ผู้พร้อมให้คำแนะนำแก่คุณแบบทันทีทันใด และช่วยให้คุณพิชิตเป้าหมาย เราได้ทำการทดลองฟีเจอร์นี้ในการวิ่งทุกระดับ รวมถึงมอบข้อมูลหลังการวิ่ง เช่น ลักษณะการลงเท้าสู่พื้น เพื่อให้ข้อมูลเชิงลึกกับนักวิ่งอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน